แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอรีวิวสำหรับ สองพันยี่สิบห้า Nissan Navara PRO-4X แปลเป็นภาษาไทยความยาวประมาณ เก้าร้อย คำโดยรวมทุกหัวข้อไว้ในย่อหน้าเดียวอย่างที่คุณต้องการ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Precision Drive วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะสายลุยรุ่นล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง สองพันยี่สิบห้า Nissan Navara PRO-4X ที่กลับมาพร้อมความดุดันสมรรถนะล้ำสมัยและฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไปและการผจญภัยสุดขีด โดยในรุ่น PRO-4X ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทางนิสสันได้ปรับดีไซน์ภายนอกให้ดูแข็งแกร่งและบึกบึนยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าแบบ interlock สีดำด้านที่มีโลโก้นิสสันแบบใหม่โดดเด่นพร้อมไฟหน้าเลดทรงสปอร์ตและไฟ Daytime Running Light ดีไซน์สี่เหลี่ยมทันสมัยกันชนหน้าสีดำพร้อมแผ่นกันกระแทกสีเงินด้านล่างเพิ่มความบึกบึนลงตัว เสริมด้วยโป่งล้อและราวหลังคาสีดำด้านที่เข้ากับล้ออัลลอย สิบเจ็ด นิ้วสีดำแบบออฟโรดทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของ Navara PRO-4X ดูดุดันพร้อมลุยในทุกเส้นทางส่วนภายในห้องโดยสารนั้นก็ไม่ธรรมดา เพราะมีการตกแต่งในโทนสีดำเข้มตัดกับด้ายสีส้ม Lava Orange ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น PRO-4X เบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมโลโก้ PRO-4X ปักลายเฉพาะตัวเบาะคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง และยังมีจอสัมผัสกลางขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเสียงจากลำโพงคุณภาพดีเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขับขี่ได้อย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต จอแสดงผลการขับขี่ ที เอฟ ที แบบสีแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งอุณหภูมิ ระบบขับเคลื่อนและโหมดการขับขี่สำหรับเรื่องสมรรถนะนั้น Navara PRO-4X ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด สองจุดสาม ลิตรให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Part Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่สามารถเลือกโหมด สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ได้ตามความเหมาะสมรองรับการลุยได้ทั้งทางโคลนหินหรือแม่น้ำตื้นมีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าช่วยเพิ่มแรงยึดเกาะในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบช่วงล่างแบบ ห้า ลิงก์ด้านหลังพร้อมโช้คอัพพิเศษให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนดีเยี่ยมแม้บนเส้นทางวิบาก ในด้านระบบความปลอดภัย Nissan Navara PRO-4X ใส่มาให้แบบจัดเต็มทั้งระบบ Intelligent Around View Monitor กล้องมองภาพรอบคันพร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหว ระบบเตือนการชนด้านหน้าอัตโนมัติพร้อมช่วยเบรก ระบบเตือนรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดบอดขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงถุงลมนิรภัย เจ็ด จุดเพิ่มความมั่นใจทั้งการขับขี่ในเมืองและออกต่างจังหวัด จุดเด่นพิเศษของรุ่น PRO-4X ที่แตกต่างจากรุ่นมาตรฐาน คือดีไซน์สายลุยเฉพาะตัวที่เน้นความดุดัน ชุดแต่งพิเศษจากโรงงานรวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าที่มีในรุ่น PRO-4X เท่านั้นยังไม่รวมระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาเพื่อการใช้งานหนักโดยเฉพาะ ทำให้ Navara PRO-4X กลายเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริงจังทั้งในเชิงพาณิชย์และสายแคมปิ้งท่องเที่ยว สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยนั้น Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ ความสามารถและความปลอดภัยที่ให้มาแบบจัดเต็ม ในภาพรวมแล้ว Nissan Navara PRO-4X ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะ สี่คูณสี่ ที่โดดเด่นทั้งด้านรูปลักษณ์อุปกรณ์และสมรรถนะการขับขี่เหมาะกับผู้ที่มองหาความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายในรถคันเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นสายลุยสายท่องเที่ยวหรือผู้ใช้งานเชิงธุรกิจก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบในทุกรูปแบบ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ พร้อมดีไซน์ดุดันและเทคโนโลยีล้ำสมัย Nissan Navara PRO-4X สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และทั้งหมดนี้คือรีวิวของเราในวันนี้ หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Precision Drive ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้ากับรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นอีกมากมาย สวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรือพร้อมคำบรรยายเพิ่มเติม เช่นคำแนะนำ เอส อี โอ แฮชแท็ก หรือชื่อวิดีโอแนะนำแจ้งมาได้เลยครับ